ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า เหตุเกิดแห่งหิริ สี่อย่าง หิริก็คือความ ละอายแก่ใจ ละอายต่อการ ทำความชั่ว เหตุให้เกิดหิริ อย่างที่หนึ่งก็คือ ชาติง ปัจเจเวคิตวา ท่านให้ พิจารณาถึง ชาติ ถึงตระกูล ว่า ตนเองนั้นเป็นคน สูงศักดิ์ เป็นคนที่ มีฐานะ สิ่งที่ เราควรจะทำก็คือ ไม่ควร ทำความชั่ว เพราะว่าการทำความชั่วนั้นเป็น คนที่ ต่ำกว่า คนที่ ไม่มีปัญญาความรู้ ไว้พินิจพิจารณา ส่วนคนที่ ตระกูลสูงฝ่า ยศศักดิ์สูงฝ่าฐานะดีฝ่า ต้องไม่ทำความชั่ว เพราะว่า คิดถึงฐานะของตนนั่นเอง นี่เป็นความละอายแก่ใจข้อที่หนึ่ง อันในข้อที่สองก็คือ วะยัง ปัจเจเวคิตวา ท่านให้พิจารณาในวัย ว่า ความชั่วนั้น จะเป็นเรื่องของคนที่ อายุน้อย ยังด้อยปัญญา ยังไม่มีความคิดอ่านที่ดี เราอยู่ในวัยที่ เจริญวัยแล้ว มีวัยที่สูงแล้ว เป็นคนกลางคนแล้วเป็นคนวัยชราแล้ว ไม่ควรทำความชั่ว เพราะว่าความชั่วนั้นเป็น ของคนอายุน้อย ที่ยัง ไม่รู้เดียงสา หรือว่าไม่รู้หลักในการประพฤติปฏิบัติว่า อะไรดีอะไรชั่ว ในประการที่สามเหตุให้เกิดหิริ สุรภาวังปัจเจเวกขิตวา ท่านให้พิจารณาว่าตนเองเนี่ยเป็นคนแกล้วกล้า เป็นคนที่มีความอาถรรพ์ เป็นคนที่มีภาวะผู้นำที่ สูง ไอ้ความชั่วน่ะเป็นคน เป็น คนขี้ขลาดเขาทำกัน ฉะนั้นคนที่มีความกล้าหาญ คนที่มีความเด็ดเดี่ยว ประกอบหน้าที่การงาน ไม่ควรจะทำความชั่ว เพราะว่าความชั่วนั้น เป็นเรื่องของคน ที่ไม่มีปัญญาความรู้หรือว่าเป็นคนเป็นคนขลาด เหตุให้เกิดหิริ ในประการที่สี่ก็คือ พาหุสัจจังปัจเจเวกขิตวา ท่านให้พิจารณาว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้รู้ เป็นพหูสูตร เป็นผู้ที่ร่ำเรียนมามาก ปฏิบัติมาก ความชั่ว หรือว่าการทำกรรมชั่ว เป็นเรื่องของคนที่ไม่ได้เรียนมา คนที่ไม่มีความรู้คนที่ไม่ได้ร่ำเรียน มาเลย เขาทำกัน แต่คนที่ เรียนมามากๆมีความรู้มากๆ ไม่ควรทำความชั่ว นี่หลักธรรมที่ เป็นเหตุให้เกิดหิริความละอายแก่ใจในการที่ไม่ทำความชั่วที่อย่าง อาตมาภาพก็นำมาเจริญพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ สดับ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาในการ ประพฤติปฏิบัติ เจริญพร